ครั้งนี้เนี่ยเป็นความพยายามที่จะใช้ทุกกระบวนการทางนิติบัญญัติบวกกับฝ่ายบริหารด้วยต่อไปในอนาคตเนี่ย
ครับ
เพื่อจะล้มล้างคำพิพากษาของศาลและความจริงจุดมุ่งหมายจริงๆคือล้มล้างคำพิพากษาของศาลในเฉพาะคดีด้วยซ้ำคนที่ต่อมาปลุกระดมนะครับว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยสั่งฆ่าประชาชนวันนี้เนี่ยพอตัวเองจะมีโอกาสได้เงิน สี่หมื่นหกพัน ล้าน ก็บอกว่าลืมๆกันไปเถอะ
ครับ
นะครับต้องทำอย่างนี้ต้องเสียสละ ผมว่าวันนี้พี่น้องประชาชนที่สูญเสียต้องฉุกคิดแล้วครับว่าสรุปใครกันแน่ครับ ที่มีความพึงพอใจกับความสูญเสียของประชาชนที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้ตัวเองถึงฝั่งและกำลังจะขึ้นภูเขา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์เมื่อวานสนทนากับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับแกนนำนปชคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อคุณณัฐวุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตกลงที่มีพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสภารัฐบาลยอมถอยแล้วใช่ไหมฮะในเกม
รัฐบาลยืนยันจะเดินหน้าโหวตรัฐธรรมนูญวาระสามต่อไป
ครับ
เพียงแต่ว่าโดยสถานการณ์เนี่ยก็มีหลายฝ่ายอธิบายว่าถ้าเดินต่อไปข้างหน้าณสถานการณ์นี้อาจจะเต็มไปด้วยกับดักอาจจะเต็มไปด้วยภัยอันตราย เพราะฉะนั้นเพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยของประชาชนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเดินอย่างละเอียดรอบคอบ แล้วก็องค์ประกอบที่จะต้องนำมาคิดอีกก็คือว่าความพร้อมของเพื่อนร่วมงานในรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นสสพรรคร่วมรัฐบาลหรือบางส่วนในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย มีความพร้อมแค่ไหนในการตัดสินใจเดินหน้าภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน วันนี้ผลการโหวตเพียงแค่ว่าจะยกเอาคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมาพิจารณาก่อนหรือไม่เนี่ย ก็สะท้อนปัญหาอะไรอยู่บางอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อความละเอียดรอบคอบแม้ว่าผมจะเป็นคนหนึ่ง ที่แสดงความเห็นทั้งในที่ประชุมพรรคและที่ประชุมครม.ว่าอยากจะให้ต้องเดินหน้าแต่เมื่อพิจารณารอบคอบรอบด้านก็ต้องเคารพในมติของที่ประชุมครับ
อันตรายที่ว่าที่จะเจอเบื้องหน้าคืออะไรครับ
คือขณะนี้เนี่ยกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับยังเป็นการทำงานของรัฐสภาเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ว่าฝ่ายตุลาการโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ยื่นมือเข้ามาทำในสิ่งที่ไม่มีอำนาจ แล้วก็เกิดภาวะ กังขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ แต่ถ้าหากรัฐธรรมนูญผ่านวาระสามนายกรัฐมนตรีก็จะต้องนำขึ้นทูลเกล้า ตรงนี้เนี่ยจะมีบางฝ่ายสร้างเงื่อนไข ว่ารัฐสภาดำเนินการโดยที่ขัดกับคำสั่งศาลโดยที่ร่างฉบับนี้เนี่ยยังเป็นประเด็นทางกฎหมายอยู่ ก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินเข้าสู่พื้นที่อันตราย ผมเรียนว่าเราไม่ได้ห่วงกังวลเรื่องอำนาจบริหาร เราไม่ได้กังวลเรื่องความเป็นรัฐบาลนะครับแต่รัฐบาลชุดนี้มาจากการต่อสู้และเสียสละของประชาชนเพราะฉะนั้นอะไรที่เห็นว่ายังเป็นกับดักอะไรที่เห็นว่าอาจจะยังเป็นอันตราย เมื่อคิดสถตะแล้วเนี่ยผมก็เคารพในความเห็นนี้แต่ ไม่โหวตไม่ได้นะครับ
ครับ
หมายความว่าชะลอไปก่อนรอดูสถานการณ์แต่เมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยรัฐสภาก็จะต้องเดินหน้าต่อไป
ครับตกลงอำนาจมันควรจะยุติกันที่สภาหรืออำนาจมันควรจะฟังคำสั่งของศาลสภากับศาลรัฐธรรมนูญใครมีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ฮะ
ผมคิดว่าสามขาของประชาธิปไตยเนี่ยอำนาจก็มีความเสมอภาคเท่าเทียมเป็นแต่เพียงว่าอำนาจตุลาการในสังคมนี้เนี่ยมันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน ซึ่งนี่เป็นโครงสร้างที่ผมเห็นว่าเป็นปัญหาและผมเห็นว่าน่าจะมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังในบ้านเมืองนี้เสียทีว่าอำนาจตุลาการควรยึดโยงกับประชาชนหรือไม่อย่างไร ประการต่อมาเนี่ยนะครับ ประเด็นมันไม่ได้มามาถามกันว่าอำนาจไหนใหญ่กว่าหรือสูงกว่าอำนาจใด ประเด็นคือสถานการณ์ที่เป็นจริงวันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญทำในสิ่งที่ไม่มีอำนาจ แล้วก็มาล่วงล้ำก้ำเกินอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาเขา ผู้คนไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการส่วนใหญ่ก็แสดงความเห็นเช่นนั้น หลักฐานที่ปรากฏไม่ว่าเจตนารมณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยเดิมในกรณีคล้ายกันเดียวกันของศาลรัฐธรรมนูญ ข้อมูลที่ปรากฏในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญชัดเจนทั้งหมดว่าการจะยื่นเรื่องแบบนี้ได้ต้องผ่านอัยการสูงสุดแต่คราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ทำในสิ่งที่เกินขีดจินตนาการของประชาชน ตรงนี้ต่างหากครับแล้วมันเป็นปัญหานี้มาตลอดในสังคมไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ครับในขณะที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวานมาออกรายการตอบโจทย์ก็บอกว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ได้หมายความว่าเสียงข้างมากจะสามารถลากไปได้ทุกเรื่องมันต้องมีความถูกต้องมีข้อกฎหมายกำกับเสียงข้างมากอยู่ด้วย
เสียงข้างมากที่ทำอยู่ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเรื่องต่างๆก็ดีก็ทำตามอำนาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้ตามตัวบทกฎหมายรัฐสภาเนี่ยก็แก้มาตราสองเก้าหนึ่งซึ่งระบุชัดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา แล้วเสียงข้างน้อยอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็พยายามสกัดขัดขวางทุกวิถีทาง ตกลงผมก็เลยไม่แน่ใจว่าประเทศไหนบ้างที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้เดินไปตามการตัดสินใจของเสียงข้างน้อยผมเชื่อว่าไม่มี ทีนี้เมื่อเสียงข้างมากตัดสินใจจะเดินหน้าเสียงข้างน้อยทำหน้าที่ตรวจสอบก็เป็นหน้าที่ที่สังคมและเสียงข้างมากต้องรับฟัง แต่การที่เสียงข้างน้อยจะบอกว่าถ้าไม่เดินตามฉันทุกอย่างพังหมดเนี่ย อันนี้ระบบมันก็จะเดินไปไม่ได้ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยประกาศตลอดเวลาช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ให้ประชาชนตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยจะไปทางไหน แล้วพรรคเพื่อไทยก็ได้มาสองร้อยหกสิบห้าที่นั่งเกินครึ่งก็ถือว่าเด็ดขาด เหนือกว่าประชาธิปัตย์ร้อยกว่าที่นั่ง แต่วันนี้คุณอภิสิทธิ์กลับบอกว่าเสียงข้างมากจะลากไปไหนคุณอภิสิทธิ์จะไม่ยอมจะสกัดขัดขวาง ตกลงจะเอายังไง
คุณอภิสิทธิ์บอกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เคยบอกว่าจะไม่มีการเอื้อประโยชน์ไม่มีการคืนเงินให้คุณทักษิณไม่มีเรื่องนิรโทษกรรมให้คุณทักษิณนี่เป็นนโยบายที่รัฐบาลประกาศเอาไว้
คุณพินโยต้องเข้าใจนะครับว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการเหล่านั้นผมเข้าใจสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดหมายถึงร่างพรบปรองดองทั้งสี่ฉบับ
กลับ
ไปดูเถอะครับทั้งสี่ฉบับไม่มีเนื้อหามาตราใดไม่ว่าของผมหรืออีกสามท่านที่ชี้ว่าจะต้องคืนเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านให้กับพันตำรวจโททักษิณ ประการที่สองเรื่องคดีความที่พันตำรวจโททักษิณถูกกล่าวหาไม่มีเนื้อหามาตราใดบอกว่าจะยกเลิกคดีความไม่ใช่คดีความยังอยู่เพียงแต่กระบวนการในการพิจารณาคดีเนี่ยมันเป็นผลพวงจากการรัฐประหารแล้วเราพูดถึงเรื่องหลักการไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณทักษิณหรือใครก็ตามเราพูดว่าหลักการบ้านเมืองนี้เมื่อมันเป็นประชาธิปไตยผลพวงที่เกิดจากคณะยึดอำนาจเนี่ยก็ต้องลบล้างไปเสียเพราะวันที่คณะยึดอำนาจเอารถถังออกมาเนี่ย ก็กล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณทุจริตคอร์รัปชันก็ไปตั้งคตสมาคตสมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้วต้องชี้ว่าพันตำรวจโททักษิณคอร์รัปชันเพราะวันนั้นถ้าคตสบอกว่าพันตำรวจโททักษิณสุจริตความชอบธรรมในการยึดอำนาจก็ไม่มีงานนี้หวยล็อกมาตั้งแต่ต้น แล้วคตสเนี่ยแหละครับก็แต่ละคนก็อยู่บนเวทีพันธมิตรเป็นปฏิปักษ์กับพันตำรวจโททักษิณเดี๋ยวนี้บางคนก็ไปขึ้นเวทีประชาธิปัตย์แล้วชื่อแก้วสรรอติโพธิ ก็เห็นชัดเจนอยู่ว่าขบวนการมันเป็นข้างเดียวกันมาตลอดแล้วก็เป็นการใช้อำนาจที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยคุกคามทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ผมเคารพในคำวินิจฉัยของศาล แต่ก็มีความเป็นจริงอยู่ไม่ใช่หรือว่าถ้ากระบวนการตั้งต้นมันอยุติธรรมเนี่ยคำตัดสินก็จะขัดกับความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้อำนวยความยุติธรรมเช่นคดีเชอรี่แอนไงครับ คดีเชอรี่แอนดันแคนเนี่ยตัดสินเอาคนติดคุกเป็นสิบปีบางคนเสียชีวิตบางคนพิการในคุกสุดท้ายก็บอกว่าคนที่เอาไปขังนี่ไม่ผิด คำวินิจฉัยของศาลมาจากไหนฮะก็มาจากต้นทางคือพนักงานสอบสวนซึ่ง ตรงนั้นแหละครับคือเป็นต้นทางของปัญหาฉันใดฉะนั้นเช่นเดียวกันกรณีของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยเรากำลังพูดว่าผลพวงที่เกิดขึ้นจากคณะยึดอำนาจเนี่ยมันคือความอยุติธรรมที่ยัดเยียดให้กับสังคมไทย ถ้าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งยังไม่สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้แล้วประชาชนธรรมดาอย่างผมอย่างคุณพิญโย จะมีความมั่นใจได้ยังไง
ครับคุณอภิสิทธิ์บอกนี่คือคดีทุจริตและไม่มีศาลไหนในโลกที่จะไปนิรโทษกรรมคดีทุจริต
เราไม่ได้พูดถึงการนิรโทษกรรมเลยนะครับเราพูดถึงการลบล้างผลพวงของคณะรัฐประหาร นี่เป็นเรื่องหลักการแต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยยังก้าวไม่พ้นเงาของพันตำรวจโททักษิณ อะไรก็ตามที่มีชื่อทักษิณมาเกี่ยวข้องคุณอภิสิทธิ์และชาวคณะ ก็จะออกอาการดิ้นรนก็จะออกอาการพยายามสกัดขัดขวางทุกวิถีทางตรงนี้ต่างหากทำไมไม่มาดูที่หลักการใหญ่อย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าเราจะไปยอมรับกระบวนการแบบนี้ไม่ได้
ที่เดินเกมเร็วและแรงขนาดนี้ในฟากรัฐบาลไม่ใช่เพราะว่ามีเงาของทักษิณชินวัตรทาบทับรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่แล้วฮะ
ไม่ใช่ครับแต่ว่าทุกพรรคการเมืองตอนหาเสียงเลือกตั้งก็บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะสร้างความปรองดอง
ครับ
ไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยนะครับบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วก็จะปล่อยให้ขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้หรือจะโหมกระพือไฟให้เกิดสงครามไม่มีเพื่อไทยก็บอกว่าจะปรองดองประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะปรองดองแล้วมาถึงวันนี้คนที่เขามีบทบาทหน้าที่ในสภาเขาก็เสนอพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดอง